สวัสดีครับทุกคนผมก้อยพัทลุงนะครับผม วันนี้ก็ได้รับสินค้านะครับจากร้านไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับหลังคลิปนะครับผม ปัญหามันก็เกิดขึ้นนะครับ MOZA mini mx ก็หลังจากที่ผมซื้อมาใช้ไปก็ประมาณ 10 เดือนนะครับผม ก็ใช้อย่างแบบสมบุกสมบันเลยทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือว่าระบบการทำงานของมอเตอร์เนี่ยอาการที่เจอนะครับครั้งแรกก็ เหมือนกับ ไม่มีกำลังในการที่จะหน่วงหรือว่ายกแกนของแขนของตัวเองขึ้นแล้วก็ทำให้มันตกลงมานะครับก็ได้เข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรเรียบร้อยทำทุกอย่างก็เลยติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับทุกคน ก็โชคดีครับผมที่ทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็ บอกว่าให้ส่งเข้าไปนะเพื่อจะตรวจสอบนะครับผมบริการดีมากนะครับผมก็ ขออนุญาตให้เครดิตร้านเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับผมร้านไหนที่ไหนนะครับผมก็เพิ่งจะได้รับนะครับวันนี้นะฮะใช้แบบสมบุกสมบันมากๆเลยนะครับบอกตรงว่าไม้ gimbal รุ่นนี้นะครับก็จะมาแกะกันแบบสดๆเลยนะครับ หลังจากที่ได้รับนะฮะ ส่งมาจากบางกรวยนะครับผมตำบลบางคูเวียงนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าร้านไหนนะครับอ่ะ เอากันแบบสดๆแล้วก็มา test กันแบบสดๆเลยแล้วกันนะครับมา test กันแบบสดๆเลยแบบสดไม่มีสดกว่านี้อีกแล้วครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมรองรับ แอปพลิเคชันแล้วก็ลูกเล่นต่างๆนะครับรายละเอียดก็ไปหาดูในเว็บไซต์หรือว่าใน youtube.com ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับผมแล้วก็จะมีรายละเอียดในการติดต่อนะครับสินค้ารับประกัน1ปีถ้าได้รับสินค้าแล้วพบปัญหาสามารถติดต่อกับทางร้านเพื่อแนะนำวิธีการใช้งานแก้ไขปัญหาหรือสามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยมีไลน์ให้เรียบร้อยมีเบอร์โทรให้เรียบร้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรารบกวนรีวิวและลงคะแนน5ดาวด้วยครับโอเคเรามาดูกันเลย gimbal ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ผมบอกเลยนะครับว่าออกแบบมาดีมากนะครับผมก็จะเป็นการออกแบบมาที่การรับน้ำหนักหรือว่าสามารถที่จะเสริม การจับด้วยตัวขารอง ตัวนี้นะครับผมนอกเหนือจาก ตัวขาก็คือแยกออกมานะครับแยกมาเป็น2ขา เป็นคู่มือนะครับผม สายนี้เป็นสายเดิมนะครับ แต่ของเขาเนี่ยจะมีถุงมาให้นะฮะก็คือบอกเลยว่าเป็นรุ่นมินินะครับผมก็สามารถที่จะพกพาได้ด้วยถุงแค่ใบเดียวนะครับ ส่วนประกอบก็จะอยู่2ชิ้นประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสดๆเลยนะครับผมว่า ทางร้านเนี่ยได้ซ่อมแซมตัวไหนไปบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมบอกเลยนะครับสังเกตดูแล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะใหม่ขึ้นนะ แน่นอนครับแกนมอเตอร์ตัวหลักเนี่ยเปลี่ยนไป ก็น่าจะเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่มาให้หรือเปล่า ผมแปลกใจมากฮะตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันใหม่ขึ้นกว่าเดิมฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันเมื่อกี้ผมชาร์จแบตตั้งไว้นะครับผมชาร์จแบตตั้งไว้และที่สำคัญเนี่ย ขีดในการ วิ่งของแบตเตอรี่นะครับก็คือว่ามันเปลี่ยนไปในลักษณะที่ มันมีเป็นขีดเป็นขีดอะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ชัดเจนเป็นขีดแบบนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบเป็นไฟใน ระดับความสว่างที่ เท่าๆกันนะครับเนี่ยผมแปลกใจมากว่าทางร้านเขาเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่ให้ผมหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็เต็มแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็คงจะดับแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ถอดกันเลยแล้วกัน หลังจากที่ส่งไป ให้ทางร้านเขาดูให้เนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้จริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดูนะครับผมแน่นอนสีเนี่ย จะออกคนละสีนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการที่จะมั่นใจว่าเป็นตัวใหม่เนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับผมอ่ะ แล้วก็เราก็บิดตัวแกนมือจับลงมาแบบนี้นะครับผม ปึ๊บนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นกิมบอล3แกนนะครับ รู้สึกว่ามันจะฝืดๆขึ้นนะฮะ คือมันจะแตกต่าง ก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันไม่ทำงานเลยนะครับผมอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็ไม่ทำงาน แล้วเราก็ ปลดล็อก ตัวนี้มันจะมีล็อกบอกนะครับก็ปลดมาที่ตัวนี้นะครับผม แต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะห่างๆไปนิดนึงปกติมันจะต้องสนิทกว่านี้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เราก็ ปลดล็อกแบบนี้นะครับผมนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะ test ตัวแกนมอเตอร์ดูก่อนนะครับยังไม่มี ตัวควบคุมนะครับก็ยังไม่ได้โหลดแอปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเปิด ตัว แกนมอเตอร์ดูก่อนก็จะใช้เป็นโทรศัพท์ เบาๆก่อนที่จะเปิดเราก็ พยายามให้น้ำหนักมันสมดุลมากที่สุดนะครับนะ เพื่อที่จะ มอเตอร์เนี่ยจะได้ไม่ทำงานมาก ไม่หนักเกินไปแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยครับผมอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตั้ง balance เสร็จเรียบร้อย จริงๆมันอาจจะต้อง renovate ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเรามาเปิดเครื่องกันดูเลยนะครับ กดค้างปึ๊บโอ้โห นี่ แผ่นซ้าย ต้องปึ๊บ กดลง แงนขึ้น การทำงานของแกนมอเตอร์นะฮะ reset อ่ะ pan and tilt นะฮะ pan and tilt pan and follow pan and follow นะครับ ก็โอเคนะมันก็ดีขึ้นนะมันก็ใช้งานได้อะครับ <laughs> โอเคเลย อ่ะ ให้ pan and follow อ่ะเดี๋ยวผมก็จะโหลดตัวแอปพลิเคชันติดตั้งแล้วก็ test กันดูนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ย ทางร้านเนี่ยจะ รับผิดชอบแล้วก็รับประกันจริงๆนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้เป็นผมสั่งซื้อจากทางเว็บไซต์ของ Lazada นะครับ ก็จะเป็นร้าน Cover to Pro นะครับผม Cover to Pro นะฮะรับประกัน1 ปี เอ้ยไม่ใช่1 ปี 1 ปีนะ อันนี้ผมก็ซื้อมาตั้งแต่วันที่ 12 เดือน 3 21 อันนี้ก็ เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับ ก็ประมาณ 11 เดือนนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ID Line นะครับ Facebook นะครับ สุดยอดมากครับ แล้วคือแบบติดต่อไปเนี่ย พูดดีมากครับผม แล้วก็สอบถามแบบ เพื่อความมั่นใจแล้วก็แน่ใจในการใช้งานของ ลูกค้าและ ให้แน่ใจเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น พอเขาแน่ใจเนี่ย เขาไม่ถามอะไรมากครับ เขาบอกว่าให้ส่ง มาที่ร้าน แล้วเขาก็ให้ที่อยู่มาแค่นั้นเอง ผมก็จัดส่งไป สรุปเบ็ดเสร็จนะครับ ผมก็ได้ gimbal ตัวใหม่มาใช้นะฮะ สีเนี่ยคนละสีกันนะผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนอะไรให้ผมหลายอย่างเลยแหละ นะครับผม ผมก็เสียค่าจัดส่งไปแค่100 บาทนะครับผม ตั้งขาไปและขากลับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไว้ให้นะฮะ เนี่ยล็อกมันก็แน่นขึ้นเห็นไหมฮะคือทุกอย่างมันแน่นขึ้นอ่ะมัน เหมือนกับได้ชิ้นใหม่มาครับทุกคน ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ว่า คือทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เขาก็บอกว่าทางร้านเนี่ยรับผิดชอบแล้วก็เปลี่ยนตัวมอเตอร์ให้แต่เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับนะ แต่บอกเลยนะครับผมใช้แบบคุ้มมากฮะตัวนี้ซื้อมาในราคา 2,300 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับ ก็ มีเฟิร์มแวร์ให้อัปเดตนะฮะแล้วก็ยังมีตัวแทนจำหน่ายที่รับผิดชอบรับประกันสินค้า1 ปีแล้วก็ยังมี การติดต่อทางเว็บไซต์แล้วก็มีการ take care ดูแลอย่างดีมากนะครับผม ในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็ ลูกเล่นของไม้ gimbal ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็ลองเข้าไป test ดูนะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยการทำงานก็โอเคนะครับกดทีนึงก็เป็นการ record นะฮะ กดอีกทีนึงก็ จะเป็นการหยุด record pan ขวา pan ซ้าย ก้มเงย reset นะครับ แล้วก็ auto zoom double click 2ครั้งที่เครื่องหมายบวก นะครับ 8.0x double click 2ครั้งที่เครื่องหมายลบ ก็จะเป็นการซูมออก โอเค สมบูรณ์แบบ ลุยงานกันต่อครับผม ก็ยังไงก็ขอขอบคุณตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ Cover to Pro นะครับผม